มันใหญ่มาก แอปเปิลอวดท้องโตก่อนคลอด แฟนๆ เห็นแล้วแห่ทัก มี 2 คนหรือเปล่า เรียกได้ว่าเริ่มนับนิ้วถอยหลังรอเจอทายาทคนที่ 2 กันแล้วสำหรับฟุกจิระด่านบวรเกียรติ และภรรยาสาวสวยแอปเปิลศรีเสงียน ที่อายุครรภ์ตอนนี้อยู่ที่ 37 วีคแล้ว ซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้สาวแอปเปิลก็ได้เปิดเสื้ออวดท้องกลมโตใกล้คลอดให้แฟนๆ ได้ชม ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเผยอาการก่อนคลอดให้ทราบคร่าวๆว่า สภาพแม่ช่วงนี้ก็จะบวมๆ หรือเรียกอีกอย่างคืออ้วนป่ะ ท้องใหญ่มากแย้ว แต่ยังเดินไปช็อปได้ทุกวัน ท้องก็แข็งสิ รอไร นับถอยหลังกันค่ะ ยังไม่มีชื่อเลยอะ เครียดมากเลยกับชื่อ เอาไงดี แง่งๆ แล้วเพศลูกลืมประกาศแล้วก็เลยไม่รู้จะประกาศตอนไหนเลย อยากรู้อะเปล่า ท้องนี้แบบไม่ค่อยได้ตื่นเต้นเท่าไหร่จริงๆ ปล่อยไปตามวันเวลามาก แต่รักลูกนะ อยากเห็นหน้าฝุดๆแล้ว อีกไม่กี่วันแล้ว ซึ่งหลังจากที่สาวแอปเปิลได้เผยโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนั้น ต่างก็มีบรรดาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ทักหลายคนมากๆ ในเชิงว่าคุณแม่นั้นได้ลูกแฝดหรือเปล่า เพราะท้องที่2ของเธอนั้นใหญ่มาก